เรามีผลฟุตบอลสเปน 2019-2020 นัดที่ 30 ของฤดูกาลโดยลงเตะในคืนวันศุกร์ที่ 19 มิถุนายน 63 ที่ผ่านมา และเป็นนัด Friday Night เราจะไปดูผลการแข่งขันของทุกคู่ พร้อมกับอัปเดตตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุดกัน ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ศึกนัด Friday Night ของลาลีกาสเปนในคืนวันศุกร์ที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา มีลงเตะกันทั้งหมด 3 คู่ โดยคู่แรกกรานาดาเปิดบ้านแพ้กับบียาร์เรอัลไป 0-1 คู่ถัดมา มายอร์กาเสมอกับเลกาเนส 1-1 และคู่สุดท้ายเซบียาเสมอกับจ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนาไป 0-0 จากผลการแข่งขันทั้งหมดในคืนวันศุกร์เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนของลาลีกากันต่อครับ อันดับตารางคะแนนลาลีกาล่าสุด อันดับที่ 1 จ่าฝูงยังคงเป็นบาร์เซโลนาแข่ง 30 นัด มีเพิ่มเป็น 65 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 2 เรอัลมาดริดที่แข่งน้อยกว่าอยู่ที่ 29 นัด มี 62 คะแนน ตามเพียง 3 คะแนน อันดับที่ 3 เซบียาแข่ง 30 นัด มี 52 คะแนน อันดับที่ 4 แอตเลติโกมาดริดแข่ง 29 นัด มี 49 คะแนน อันดับที่ 5 เกตาเฟ่แข่ง 29 นัด มี 47 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 6 อย่างเรอัลโซซิดัด อันดับที่ 7 บียาร์เรอัลที่แข่งมากกว่าอยู่ที่ 30 นัด อันดับที่ 8 บาเลนเซีย แข่ง 29 นัด มี 43 คะแนน อันดับที่ 9 กรานาดา แข่ง 30 นัด มี 42 คะแนน อันดับที่ 10 แอตเลติกบิลเบา แข่ง 29 นัด มี 39 คะแนน มาต่อกันที่ครึ่งล่างของตารางคะแนน อันดับที่ 11 เลบันเต้ แข่ง 29 นัด มี 35 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 12 เดปอร์ติโบ อาลาเบส และอันดับที่ 13 โอซาซูนาแต่ต่างกันที่ลูกผลต่างประตู อันดับที่ 14 เรอัลเบติส แข่ง 29 นัด มี 34 คะแนน อันดับที่ 15 เรอัลบายาโดลิด แข่ง 29 นัด มี 33 คะแนน อันดับที่ 16 เออีบา แข่ง 29 นัด มี 28 คะแนน อันดับที่ 17 เซลตาบีโก แข่ง 29 นัด มี 27 คะแนน มาดูพื้นที่โซนตกชั้นกันบ้างนะครับ อันดับที่ 18 มายอร์กา แข่ง 30 นัด มี 26 คะแนน อันดับที่ 19 เอสปันยอน แข่ง 29 นัด มี 24 คะแนน เท่ากับอันดับสุดท้าย อันดับที่ 20 เลกาเนส แต่ว่าแข่งมากกว่าอยู่ที่ 30 นัด มาต่อกันที่อันดับดาวซัลโวล่าสุด อันดับที่ 1 ยังคงเป็นเมสซี่จากบาร์ซ่ายิงไป 21 ประตู ตามมาห่างๆที่อันดับที่ 2 คาริม เบนเซม่าจากมาดริด 16 ประตู ส่วนอันดับที่ 3 ร่วมมีถึง 4 คนนะครับ หลุยส์ ซัวเรซจากบาร์ซ่า ลูคัส เปเรสจากอาลาเบส โรเจอร์ มาดี้จากเลวันเต้ และโมเรโนจากบาเลนเซียยิงไปคนละ 11 ประตูเท่ากัน ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลลาลีกาสเปนที่ลงเตะในคืนวันศุกร์ที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา และในคืนวันเสาร์ที่ 20 นี้ยังมีลงเตะกันอีกหลายคู่เช่นเคย เราจะติดตามผลการแข่งขันของลาลีกาสเปนแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ